วันนี้ Annie จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวถ้ำนะคะ เราไป unseen ในไทยแลนด์บ้างดีกว่า ข้างในภายในถ้ำนะ เป็นสีฟ้าค่ะ เกดดูธรรมชาติสุดๆรังผึ้งเยอะมาก เขาบอกว่าถ้ำเนี้ย ก่อสร้างมานานกว่า 20 ปีแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน Annie เองค่ะ วันนี้ Annie จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวถ้ำนะคะ เราไป unseen ในไทยแลนด์บ้างดีกว่า ไปเที่ยวที่แปลกๆ เขาบอกว่าที่เนี่ยข้างในภายในถ้ำนะ เป็นสีฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าเป็นยังไงนะคะ ได้ยินว่าเดินเข้าไปลึกเหมือนกันด้วย ตามไปค่ะ ถ้ำที่เราจะไปนะคะอยู่ หมู่บ้านเจดีโคสนะคะ อยู่ระหว่างทางอำเภอพบพระแม่สอดนะ นี่เห็นป้ายแล้วอำเภอพบพระอุ้มผางนะคะ เมื่อกี้เราก็จะขับตรงขึ้นไปเลยนะคะ เส้นทางไปถ้ำนี้ไม่ยากนะคะ ทางก็ถนนใหญ่ดีนะคะ เป็นถนน4เลนเลย ฝั่งละ2เลนวิ่งง่ายๆมากเลยค่ะ ป้ายทางเข้านะถึงแล้ว ถนนถ้ำสีฟ้านะคะ เมื่อกี้เราผ่านโรงงานใหญ่ๆซ้ายมือมานะ ก็จะเห็นป้ายอันนี้เราก็เลี้ยวเข้ามาเลย นี่ป้ายใหญ่ชัดเจนถ้ำสีฟ้านะคะ ถนนเมื่อกี้เรามาก็ดีนะคะ เป็นทาง2เลนนะ ลาดยางมาตลอดเลยจนมาถึงถ้ำเลยค่ะ นี่เรามาถึงถ้ำแล้วนะคะ ถ่ายบรรยากาศภายนอกถ้ำให้ดูนะคะ จะมีพระองค์ใหญ่เลย ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เราเดินมานะ ก็จะมีป้ายให้เห็นเลยว่า ถ้ำสีฟ้านะคะ ก็มีนักท่องเที่ยวทยอยมาเที่ยวกันเรื่อยๆนะคะ ถ้ำก็สูงขึ้นไปเหมือนกันนะคะเนี่ย ธรรมชาติมากเลย ไก่ยังขันอยู่เลยเนี่ย ขนาดสายแล้วเนี่ย สังเกตดูธรรมชาติสุดๆรังผึ้งเยอะมาก ซูมให้ดูรังผึ้งก่อน นู่นมีขึ้นไปจนถึงข้างบนน่ะ ดูดิ รังใหญ่มากเลยอะ เราเดินเข้าไปในถ้ำกันนะคะ เดินตามบันไดนี้ขึ้นไปเลยค่ะ ค่าบริการเข้าถ้ำนะคะ ก็แล้วแต่ศรัทธาเนาะเราก็ใส่เงินเข้าไปในช่องนี้ได้เลยนะคะ เขามีเขียนเทคนิคการถ่ายภาพด้วย เพื่อนๆดู เทคนิคการถ่ายภาพถ้ำสีฟ้า เทคนิคการถ่ายภาพถ้ำสีฟ้า ไปไหว้พระก่อนเข้าไปในถ้ำกันนะคะ ถอดรองเท้าก่อนนะ เขาทำที่ไว้ให้เราไหว้พระสะอาดสะอ้านเลย เราไปอ่านประวัติถ้ำสีฟ้ากันนะคะ เขาบอกว่าถ้ำเนี้ย ก่อสร้างมานานกว่า 20 ปีแล้วนะคะ สังเกตดูดีๆ แค่ภายนอกเนี่ยเราก็จะมองเห็นแล้วนะคะว่า ภายในถ้ำเนี่ยเป็นสีฟ้าๆเนาะ นี่เป็นแสงธรรมชาติเลยนะคะ ลองมองเพื่อนๆลองมองกันดู สวยมากเลย เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในถ้ำกันนะคะ ทางเดินก็ทำดีนะคะเนี่ยบันไดเดินลงเข้าถ้ำ แวะไหว้พระก่อนนะคะ เพื่อนๆดู หินตรงนี้นะเป็นรูปช้างเลยเขาเขียนว่าช้างแก้ว เห็นไหม สวยเลยอ่ะแบบ หินก็มีลักษณะเหมือนช้างเลยจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะคะตามนี้เลยนะคะรูปช้างนี่นะคะช้างแก้วนะคะเดินเข้าไปข้างในเลยค่ะ บรรยากาศภายในถ้ำนะเพื่อนๆชม หินก็มีความสวยงามมากอ่ะ เขาก็มีแสงไฟส่องสว่างให้เราเดินได้สบายนะไม่น่ากลัวนะไม่มีความมืดนะคะก็สว่างดีนะคะ พอก้าวเข้ามาถึงภายในถ้ำนะคะนี่เป็นไฮไลท์แรกเลยนะเพื่อนๆทุกคนต้องหยุดถ่ายรูปตรงนี้นะ สวยมากเลย เดี๋ยวเราเดินต่อเข้าไปข้างในกันนะคะ คนไหนสูงก็ต้องระวังนิดนึงนะมันจะมีช่วงสูงต่ำอะค่ะ โอ้ภายในถ้ำนี่สวยเนาะ ตลอดระยะเวลาในการเดินนะคะทางเดินเข้าไปเรื่อยๆมีไฟตลอดเลย ตรงนี้ก็เป็นสะพานนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพาน ไปฝั่งนู้นกันนะ เริ่มร้อนแล้วขออนุญาตถอดแมส ตรงนี้เวลาเดินต้องระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกันนะคะ เดินขึ้นไปข้างบนกัน เมื่อกี้เราขึ้นมากันใช่ไหมเดี๋ยวเราเดินลงไปต่อนะคะ แวะไหว้พระหนึ่งจุดก่อนนะคะ นี่เราเดินเข้ามาจนสุดทางถ้ำแล้วนะคะจุดสุดท้ายนี่ก็มีพระให้เราไหว้หนึ่งที่นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินกลับคราวนี้ กลับออกไปทางเดิมนะคะ เราก็เดินมาสุดทางถ้ำแล้ว นักท่องเที่ยวก็มีมาเรื่อยๆนะ เข้ามาเที่ยวเข้ามาเดินชมกัน แอนนี่แนะนำว่าถ้ามาเดินชมถ้ำนะคะ ใส่รองเท้าผ้าใบมาจะดีกว่านะคะ มันมีบางช่วงที่แบบ ลื่นหน่อยนึงเนาะ เวลาเดินก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ อย่างว่าอยู่ในถ้ำมันก็มีความชื้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีจุดเปียกจุดแห้ง แต่ความงามภายในถ้ำนี่นะ มันเป็น Unseen in Thailand ที่หนึ่งของแม่สอดนะ อยากให้คนมาเที่ยวกัน ภายในถ้ำนี่สวยงามมากเลย อยากให้นักท่องเที่ยวเพื่อนๆคนไหนที่มาเที่ยวที่นี่ช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะคะ ธรรมชาติแบบนี้นะคะ อย่าขีดเขียนอะไรให้เขามีความสวยงามแบบธรรมชาติของเขาแบบนี้นะคะ มันเป็น unseen ที่หนึ่งจริงๆเลยในไทยแลนด์นะคะ อยากให้คนมาเที่ยวกันนะ อยู่ที่อำเภอแม่สอดนะคะ เย้ คลิปนี้ complete อีกแล้ว แอนนี่ก็ทำสำเร็จนะ เดินถ้ำนะ เอาจริงๆเป็นครั้งแรกของแอนนี่ที่เดินถ้ำนะคะ ก็จริงๆแล้วเดินไปภายในก็ไม่ได้ลึกอะไรมากมายนะ แล้วก็มีไฟสว่างตลอดทาง ให้เราได้เดินชมความสวยงามของถ้ำนะคะ ที่เขาว่าเป็นถ้ำสีฟ้ามันก็สีฟ้าจริงๆอะเนาะ สวยจริงๆค่ะ แอนนี่จะพาเพื่อนๆเดินออกจากถ้ำอีกทางหนึ่งนะคะ ด้วยการลงทางนี้นะ เมื่อกี้เราเดินขึ้นบันไดมาใช่ไหม บันไดก็เข้ามาทางนี้ จริงๆมันเข้าได้สองทาง เข้าบันไดก็ได้ หรือเข้าอีกทางหนึ่งก็ได้ ทางที่แอนนี่จะพาเดินออกไปนะคะ จริงๆภายในถ้ำเนี่ยเขาสวยมากเลยเนาะ มีจุดให้ถ่ายรูปหลายๆที่เนาะ อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันนะ เราลงบันไดไปนะคะ ทางเดินทางนี้เนี่ยบางช่วงบางเวลาก็จะมีค้างคาวมาบินสวยๆให้เราชมด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนชอบ อยากจะชมสัมผัสแบบบรรยากาศแบบ ให้มีค้างคาวเดินด้วยอะไรอย่างนี้ นี่นะคะเป็นทางออกอีกทางหนึ่งนะคะ เพื่อนๆมองไปนะ เราสามารถจะเดินออกทางนี้ได้นะอันนี้จะพาไป ทางมันก็จะแบบแคบๆนิดนึงนะคะ นี่เราออกมาถึงข้างนอกแล้วนะคะ ก็เข้าออกได้สองทางนะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะชอบทางเข้าออกแบบไหนนะคะ adventure หน่อยก็เชิญทางนี้ได้เลย เข้าถ้ำได้เหมือนกัน แต่เอาสบายๆก็เดินทางบันไดได้เลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ คลิปนี้ของ Annie นะ พามา unseen ที่แม่สอดนะคะ ที่เที่ยวนะคะ คือถ้ำสีฟ้านั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญนะคะ กดกระดิ่งให้ Annie ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ